กับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นะครับก็เป็นบทเรียนต่อจากสิ่งที่ผมเคยสอนไว้ในมัสยิดนะครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยเนื้อหาของ หนังสือเล่มนี้ที่เรากำลังเรียนกันเนี่ยมันเป็นเนื้อหาค่อนข้าง ง่ายแล้วก็เป็นเนื้อหาพื้นฐานที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ด้วยเวลาที่มันมีน้อยนิดนะครับในการที่จะทำให้เราเข้าใจใน หลักการของศาสนาได้นะครับซึ่งบทเรียนแรกวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรุกลอิสลาม เราทุกคนต่างทราบกันดีว่าเราทุกคนเป็นอะไรพี่น้อง เป็นมุสลิมใช่ไหมครับซึ่งคำว่ามุสลิมนั้น แตกต่างจากสิ่งที่คนในยุคสมัยเราเข้าใจกัน คนที่เป็นมุสลิมในยุคสมัยก่อนเนี่ยคือคนที่เป็นบ่าวของอัลลอฮ์อย่างแท้จริง ใช่ไหมคนที่เป็นมุสลิมคือคนที่จะต้องยอมจำนนใช่ไหมครับคนที่เป็นมุสลิมจะต้องเป็นคนที่รักษา และเป็นคนที่เคร่งครัดในเรื่องของศาสนา แต่คนในยุคสมัยเราเนี่ยมองเข้าใจว่าคนมุสลิมเนี่ย ก็มุสลิมนั่นแหละบางคนบอกว่าพวกมุสลิมเขาไม่เรียกมุสลิมเขาเรียกว่า แขก เห็นไหมแขกทำไมเรียกแขกล่ะพี่น้องก็ ทำได้ทุกอย่างไม่กินหมูแค่นั้น ใช่ไหมไม่กินหมูอย่างเดียวแต่อย่างอื่นเนี่ยเราทำหมดเลยโดยที่เราไม่คิดว่าการเป็นมุสลิมไม่ใช่เป็นเพียงแค่ฉันพูดว่าฉันเป็นมุสลิมอย่างเดียว แต่การเป็นมุสลิมคือเราจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของศาสนา ฉะนั้นบางทีเราเห็นสังคมบ้านเราเนี่ยหรือในที่ใดในโลกเนี่ย คนเนี่ยจะมองว่าเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นในโลกเนี่ยเขาบอกว่ามุสลิมเนี่ยเป็นตัวปัญหา เขาจะพูดว่ามุสลิมเนี่ยเป็นตัวปัญหาแขกเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่ปัญหาถามจริงๆแต่พี่น้องว่า หลักการของศาสนาเราเนี่ย หากว่าเราเป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาแล้วเนี่ย มันจะเกิดปัญหาแบบนี้ไหมพี่น้องไม่เกิดหรอกใช่ไหมแต่ปัญหาก็คือคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยไม่ได้ยึดมั่นในศาสนา แต่พอเราจะยึดมั่นในศาสนาคนในสังคมก็มองว่าไอ้นี่ทำเป็นเคร่ง เห็นไหมมันทำเป็นเคร่งมันทำมาไปเอาเรื่องศาสนามาพูดไม่ได้พี่น้องการเป็นมุสลิมเนี่ยไม่อย่าเป็นแต่มุสลิมเพียงแค่ลมปากแต่การเป็นมุสลิมของเราจะต้องเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์จะต้องเป็นมุสลิมที่ครบถ้วนในการยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักการของศาสนาเพราะมิฉะนั้นเราก็จะไม่แตกต่างอะไรไปจากคนที่ไม่ใช่ มุสลิม ด้วยเหตุนี้เองเราสามารถที่จะสังเกตคนในสังคมได้ด้วยกับการดู 1. การแต่งกาย 2. พฤติกรรม 3. มารยาท 4. การคบค้าสมาคมว่าเอ๊ะคนนี้เขานี่ สงสัยจะเป็นมุสลิมนะ บางทีเราไม่รู้จักเขานะไม่รู้นะเขาผู้ชายไม่ได้ใส่หมวกไม่ได้มีเขา เราไม่รู้แต่เวลาคบค้าสมาคมกับเขาพูดคุยกับเขาเอ๊ะมารยาทดีนะคนคนนี้คนคนนี้เป็นมุสลิมนี่คนคนนี้น่าจะเป็นมุสลิมใช่ไหมครับดูจากอะไรดูจากสิ่งที่เขาแสดงออกดูจากหลักการปฏิบัติในศาสนาแต่ในบางครั้งเราเจอคนเป็นมุสลิม แต่งตัวเนี่ยอัลลอฮ์ แต่ง ไม่รู้จะว่ายังไงใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักการของศาสนาคราวนี้เวลาที่เราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย การเป็นมุสลิมไม่ใช่เป็นเพียงแค่ฉันบอกว่าฉันเป็นมุสลิมหรือฉันกล่าวปฏิญาณตนหรือฉันเกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมเพียงอย่างเดียวแต่การเป็นมุสลิมนั่นหมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องยอมรับและปฏิบัติตาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช่ไหมครับโดยเหตุนี้ศาสนาจึงมีกฎเกณฑ์ที่สำคัญเนี่ยที่คนที่เป็นมุสลิมจะต้องปฏิบัติเนี่ยหลายภาคส่วนด้วยกันมีหลายประการด้วยกันแต่สิ่งหลักๆนะครับที่เรารู้และเราจำเป็นจะต้องปฏิบัตินั้นมีอยู่3ส่วนคืออะไรครับ1อัรกานุลอิสลาม2อัรกานุลอีมาน3อัลอิห์ซาน3ส่วนเนี่ยเป็น3สิ่งที่มุสลิมทุกคนจำเป็นที่จะต้องจำและจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามและรักษาอัรกานุลอิสลามคืออะไรพี่น้อง อัรกานุลอิสลามคือรุกลคำว่าอัรการในภาษาอาหรับมาจากคำว่ารุกล รุกลแปลว่าอะไรพี่น้อง รุกล รุกลแปลว่าองค์ประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้นะรุกลเนี่ยขาดไม่ได้แปลว่าถ้าขาดเนี่ยคนคนนั้นไม่ได้ปฏิบัติสิ่งนั้นได้อย่างถูกต้องเช่นรุกลหนึ่งของการละหมาดคือการยืน ใช่ไหมหรือการตักบีรตุลอิหรอม ถ้าหากว่าฉันเข้าสู่การละหมาดไปยืนตั้งเข้าแถวเข้าซอฟแล้ว เราก็ยกมือขึ้นมากอดอกเลย ละหมาดใช้ได้ไหม ใช้ได้ไหมครับ ละหมาดใช้ไม่ได้เพราะเราทิ้งรุกล นั่นก็คือการอัลลอฮ์การกล่าวตักบีรตุลอิหรอมนะครับฉะนั้นเช่นเดียวกันการที่คนเราเป็นมุสลิมนั้นมีหลักเกณฑ์หลักการองค์ประกอบที่สำคัญนะครับหนึ่งหลักการอิสลามก็คือหลักการปฏิบัติ ใช่ไหมครับมีกี่ประการ กี่ครับ5ประการเดี๋ยวค่อยว่ากัน2อัรกานุลอีมานคือหลักการหรือรุกลที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการ อีมานหรือการศรัทธามีกี่ประการครับ6ประการ1อีมานต่อ อัลลอฮ์2อีมานต่อ บรรดามาลาอิกะห์3บรรดาคัมภีร์4บรรดานบี5วันสิ้นโลก6กอดอกอดัรนะครับ2แล้วนะ3หลักอิห์ซานอิห์ซานแปลว่าอะไร อิห์ซาน
อัลลอฮ์เหมือนกับเห็นพระองค์ แต่จริงๆเราไม่เห็นพระองค์แต่พระองค์ทรง
มาชาอัลลอฮ์หลักอิห์ซานคือเวลาที่เราทำต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะทำความดีนั้นเราจะต้องทำในสภาพที่ประหนึ่งเหมือนกับเรามองเห็นอัลลอฮ์ใช่ไหมครับในขณะที่ถามว่าความเป็นจริงเราเห็นอัลลอฮ์ไหม เรามองไม่เห็นพระองค์ในดุนยานะแต่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองเห็นพวกเราแสดงว่าหลักนี้เป็นหลักที่สอนให้หัวใจของเรานั้น ผูกพันอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดรำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามให้เรามองให้เรานึกว่าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองเห็นเรานะให้เราทำประหนึ่งเหมือนกับอัลลอฮ์ตะอาลาเหมือนกับเราเห็นอัลลอฮ์แปลว่าอะไรให้เราทำให้ดีนะ ใช่ไหมเหมือนเวลาคนเป็นลูก ป้ามาบอกว่านี่ลูกไปพับผ้าสิลูก ลูกทำยังไง เห็นหรือเปล่า ป้ามาอยู่หรือเปล่าพับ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 ซัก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 ล้าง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 แต่ถ้าหากว่าเขายืนอยู่ล่ะ เคลื่อมเลยเขานี่ล้างแล้วพับในพับอย่างดีใช่ไหมหรือเวลาไปโรงเรียนครูสั่งให้บอกว่าอะไรไปต้องไปกวาดขยะป่ะไปกวาดขยะวันนี้ครูอยู่ไหมครูไม่อยู่ใช่ไหมกวาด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 ไปถ้าครูอยู่โอ้โหกวาดอย่างดีเลยเดี๋ยวถูกด่า ใช่ไหมกลัวถูกทำโทษอันนี้คือมนุษย์ แต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาศาสนาสอนนะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตในดุนยาให้ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าเรามองเห็นอัลลอฮ์ให้รู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงมองเห็นเราอยู่ตลอดเวลานะแปลว่าให้ทำให้ดีนะครับฉะนั้นนี่เป็นหลักการที่สำคัญ3ประการส่วนหลักการที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องของอัรกานุนอิสลามแปลว่ารุกลอิสลามหมายถึงหลักการปฏิบัติขั้นพื้นฐานเพราะศาสนาอิสลามนั้นไม่ใช่มีเพียงแค่5ประการหลักการปฏิบัติมีอะไรบ้างครับหนึ่งอะไร หลักการปฏิบัติ5ประการ
ปาฏิญาณตนว่า
การปฏิญาณตนว่า
เป็น
อัชฮะดู อัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์การปฏิญาณทั้งสองสอง การ ละหมาด5เวลา3จ่ายซะกาต4ถือศีลอด5ทำฮัจญ์ หลักการอิสลามมี5อย่างใช่ไหม มี5อย่างใช่ไหมสิ่งที่เราจำเป็นต้องปฏิบัติ ไม่มีมากกว่า5แต่5อย่างนี้เป็น พื้นฐาน แปลว่าหากว่าเราไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นมุสลิมไหม ไม่ใช่เป็นมุสลิมเพราะมุสลิมจำเป็นที่จะต้องรักษาจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติหลักการทั้ง5ประการนี้นะครับฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการปฏิญาณตนนะครับซึ่งการปฏิญาณตนนะครับในศาสนาอิสลามนั้นคืออะไรพี่น้องคือการกล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์หรืออัชฮะดูอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์หรือวะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮูวะรอซูลุฮ์ฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวถ้อยคำนี้แล้วมีใครไม่กล่าวบ้างในหมู่พวกเรา มีใครไม่กล่าวบ้างไม่มี พวกเราทุกคนต่างกล่าวถ้อยคำนี้แต่ปัญหาคือ เราไม่เข้าใจความหมายใช่ไหมและเรารู้ไหมว่าการที่เรากล่าวถ้อยคำเหล่านี้แล้วเนี่ยเราจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขของการกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ด้วย ใช่ไหมครับทำไมต้องปฏิบัติตามพี่น้องเพราะถ้าหากว่าเราไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของคำปฏิญาณเนี่ยคำปฏิญาณคืออะไรพี่น้อง ที่เรากล่าวเนี่ย คือคำมั่นสัญญาที่เราให้กับอัลลอฮ์ ฉันปฏิญาณฉันขอสัญญาฉันเชื่อมั่นว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรที่จะได้รับการเคารพสักการะที่แท้จริงนอกจากอัลลอฮ์เพียงผู้เดียวเท่านั้นและฉันปฏิญาณว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นบ่าวหมายถึงเป็น มนุษย์ใช่ไหมเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ใช่ไหมครับฉะนั้นเวลาที่เรากล่าวแล้วเราต้องรู้ความหมายต้องรู้เงื่อนไขด้วยว่าสิ่งใดที่ทำไปแล้วมันขัดกับหลักการปฏิญาณใช่ไหมเหมือนเราสัญญากับพ่อแม่นะ เดี๋ยวสัญญาว่าจะทำอย่างนั้นสัญญาว่าจะทำอย่างนี้สัญญาว่าจะไม่ทำนั่นแต่สุดท้ายเราฝืนในสิ่งที่เราพูดเอาไว้ แสดงว่าเราทำตรงในสิ่งที่เราสัญญาไหม เราทำไม่ตรงใช่ไหมครับแต่นี่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นสิ่งที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องรักษาให้มากนะครับฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าอันนี้คือรุกลที่สำคัญของอันอิสลามนะครับหลักการของศาสนาอิสลามคราวนี้ศาสนาของเราเนี่ย ชื่อว่าอะไรพี่น้อง ศาสนาอะไรครับ ศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามแปลว่าอะไร รู้ไหม อัลอิสลามุ ฮุวัสสลามบางคนบอกว่าศาสนาอิสลามแปลว่าความสันติ peace ใช่ไหมความสันติใช่ไหมศาสนาแห่งความสันติใช่ครับศาสนาอิสลามคือศาสนาแห่งความสันติถ้ายึดมั่นอยู่ในหลักการของศาสนาให้ถูกต้องแล้วเนี่ยจะมีแต่ความสันติและความผาสุกแต่คำว่าอันอิสลามไม่ได้แปลว่าสันติแต่คำว่าอันอิสลามนั่นแปลว่า อัลอิสติสลามแปลว่าผู้ที่ยอมจำนนยอมจำนนแปลว่ายอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งโดยการนอบน้อมโดยความรักโดยการให้ความยิ่งใหญ่ต่อใคร ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นคนที่เข้ารับศาสนาอิสลามจึงถูกเรียกว่า มุสลิมใช่ไหมคนที่เขารับศาสนาอิสลามจึงถูกเรียกว่ามุสลิมเพราะคนคนนั้นคือคนที่ยอมจำนนแปลว่ายอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของศาสนาอิสลามเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นใครที่ไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์คนนั้นเรียกว่า มุสตักบิรไม่ได้เรียกว่ามุสลิมแล้วแปลว่าคนคนนั้นคือคนที่หยิ่งผยองยะโส ใช่ไหมครับเราเคยได้ยินคำว่าตะกับบรไหม ตะกับบรใช่ไหมครับคนคนนั้นไอ้นี่ตะกับบรเนี่ยตะกับบรคือคนที่ยะโสเนี่ยคนที่เย่อหยิ่งลักษณะของใครตะกับบรเนี่ย ลักษณะของ อิบลิสใช่ไหมครับอิบลิสตะกับบรเพราะไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้มันสุญูดต่อ ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามมันจึงกลายเป็นผู้ที่ยะโสผู้ที่เย่อหยิ่งจองหองใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็เหมือนกันถ้าหากว่าเราไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์และรอซูลเราก็คือคนที่เย่อหยิ่งจองหองนั่นเองส่วนคนที่ยอมที่จะเคารพอัลลอฮ์และก็ยอมที่จะเคารพสิ่งอื่นร่วมกับอัลลอฮ์อันนี้เรียกว่า มุชริก ใช่ไหมแยกสามคำนะหนึ่งมุสลิม มุสลิมคือคนที่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายอมที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่โดยดีนะนี่คือมุสลิมสองมุสตักบิรคือคนที่ยะโสไม่ยอมอัลลอฮ์สั่งไม่ทำไม่เอาทำไมเพื่ออะไรได้อะไรหาคำตอบถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจ พิสูจน์ที่ได้ไหมที่ว่านะถ้าพิสูจน์แล้วฉันไม่เข้าใจฉันไม่รับอันนี้คืออิสติกบาร์คือมุสตักบิรคือคนที่ยะโสใช่ไหมครับสามอัลลอฮ์ฉันก็เคารพต้นไม้ฉันก็ขอคนตายฉันก็ไปหากูโบฉันก็ไปเฝ้าอันนี้มุชริกแปลว่าขอต่ออัลลอฮ์ยอมต่ออัลลอฮ์และก็ยอมต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ด้วยอันนี้เรียกว่ามุชริกนะครับคือคนที่ทำชีริกนั่นเองฉะนั้นตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าศาสนาอิสลามคือศาสนาที่สมบูรณ์ที่ปลอดภัยที่บริสุทธิ์จะต้องบริสุทธิ์จากสองสิ่งที่เราพูดมาข้างต้นคือหนึ่งชีริกสองการยะโสการเย่อหยิ่งการจองหองนะครับโดยเหตุนี้เองหลักการของศาสนาอิสลามนั้นมีอยู่5ประการหลักๆตามหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราเอาไว้ตามหะดีษที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลอิสลามุบุนิยันอิสลามุอะลาคอมซินท่านรอซูลบอกว่าศาสนาอิสลามนั้นตั้งอยู่บนรากฐานกี่ประการ5ประการ คำว่ารากฐานในที่นี้ทำให้เรารู้ว่าหลักการของศาสนานั้นไม่ได้มีเพียงแค่5ข้อ ใช่ไหมพี่น้องเห็นเสาไหมเนี่ยเก้าอี้ที่พี่น้องนั่ง เก้าอี้ตัวนี้มันตั้งได้เนี่ยตั้งอยู่บนเสาทั้งหมดเท่าไหร่4ขาใช่ไหมมี4ขาที่รับน้ำหนักพี่น้องเอาไว้ ใช่ไหมครับแสดงว่าสิ่งที่ อยู่ข้างล่างเนี่ยขาเนี่ยมันคือพื้นฐานที่สำคัญถ้าหากว่าขาใดขาหนึ่งถูกตัดไปล่ะ อยู่ได้ไหมมันนั่งไม่ได้ละใช่ไหมถูกตัดไป2ขานั่งไม่ได้ละใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้แสดงทำให้เรารู้ว่าหลักการของศาสนานั้น5ประการนี้คือ5ประการเป็นรากฐานที่สำคัญนะครับก็คือชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอิกามิสศอลาฮ์วะอิตาอิซซะกาตวะซิยามิรอมฎอนวะฮัจญิลบัยตนะครับก็คือที่เรากล่าวมาข้างต้นการกล่าวปฏิญาณทั้งสองการรักษาการละหมาดพี่น้องดูนะ รอซูลใช้คำว่าอะไร อิกอมิสศอลาแปลว่าการรักษาอิกอมะหมายถึงภาษาไทยเขาจะแปลในหนังสือบอกว่าการดำรงไว้ซึ่งการละหมาด การดำรงไว้ซึ่งการละหมาดแปลว่าอะไร เข้าใจไหม ดำรงไว้แปลว่า ถ้าภาษาง่ายๆก็คือรักษาน่ะจะต้องรักษาอยู่ตลอดและต่อเนื่อง และไม่ใช่รักษาแค่ละหมาดอย่างเดียวนะจะต้องรักษาทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดอะไรล่ะที่เกี่ยวข้องกับการละหมาด หนึ่งชูรูตของการละหมาด เงื่อนไขสองรุกลองค์ประกอบของการละหมาดสิ่งที่เป็นวาญิบจำเป็นต้องปฏิบัติในละหมาดสิ่งที่เป็นมุสตะฮับส่งเสริมให้ปฏิบัติในละหมาดก่อนละหมาดทำอะไรพี่น้องรักษาละหมาด อาบน้ำละหมาด ใช่ไหมตัวของเราจะต้องสะอาดปราศจากนะจิสสิ่งสกปรกเข้าเวลา แต่งกายปกปิดเอาเราะห์หันหน้าไปยัง กิบละห์แต่ถ้าฉันจะละหมาดโดยไม่อาบน้ำละหมาดเนี่ยถือว่าฉันรักษาละหมาดไหม ไม่ได้รักษาละหมาดเพราะอ่านละหมาดโดยไม่มีน้ำละหมาดหรือเวลายังไม่เข้า ใช่ไหมครับหรือไม่ปิดเอาเราะห์ ใช่ไหมครับบางคนน่ะ ใส่สโรงตัวเดียวเลยเอวขึ้นมา แล้วก็ยืนละหมาด ได้ยังไงล่ะปะบาไม่ปิดน่ะละหมาดใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเราต้องรักษาสิ่งที่เราจะก่อนจะเข้าละหมาดและก็ในละหมาด ในละหมาดมีอะไรบ้างและเราจะรู้ไหม เรารู้ได้ไหมว่าในละหมาดมีอะไรที่เราต้องปฏิบัติบ้างไม่รู้หรอกนอกเสียจากเราจะต้องเรียนใช่ไหมครับฉะนั้นท่านรอซูลจึงบอกว่าวะอิกอมิสศอลารักษาการละหมาดวะอิตาอิซซะกาตแล้วก็ชำระซะกาต จ่ายซะกาตใช่ไหมครับเดี๋ยวเราค่อยเรียนเรื่องซะกาตกันมีโอกาสเมื่อไหร่ก็ น่าจะเรียนวันศุกร์เนี่ยน่าจะเรียนยากเรื่องซะกาตซะกาตนี่น่าจะเป็นวิชาที่เรามาเรียนเฉพาะวันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันวันหลังเพราะว่ามันต้องใช้กระดานจะต้องเน้นคนที่อยากจะเรียนจริงๆแต่จะเอาเด็กมานั่งเรียนด้วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่ได้ประโยชน์เรื่องซะกาตใช่ไหมครับคนที่อยากเรียนซะกาตคนที่อยากเรียนเรื่องการแบ่งมรดกเดี๋ยวเราค่อยว่ากันวันหลังนะครับว่าเป็นวิชาเฉพาะนะครับอบรมเฉพาะเรื่องนี้นะครับซิยามีรอมฎอนถือศีลอดเดือนรอมฎอนเพิ่งผ่านพ้นมา ใช่ไหมครับและก็ฮัจญิลบัยต์การทำฮัจญ์นะครับที่ไหนครับอัลบัยต์หมายถึงอะไร หมายถึงกะบะห์หมายถึงที่มัสยิดิลฮารอมนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่เป็นหลักการที่สำคัญของอิสลาม5ประการด้วยกันแต่5ประการนี้อะไรสำคัญที่สุด อะไรสูงส่งที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุด ชะฮาดะห์เพราะเราจะไม่สามารถเป็นมุสลิมได้จนกว่าว่าเราจะปฏิญาณตน นอกจากว่าเราเกิดมาจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมเป็นมุสลิมโดยสายเลือดใช่ไหมครับพ่อแม่เป็นมุสลิมเราเกิดมาก็เป็นมุสลิมนะครับส่วนคนที่เกิดมาโดยที่ไม่ใช่มาจากพ่อแม่ที่เป็นมุสลิมเราจำเป็นที่จะต้องกล่าวปฏิญาณตนใช่ไหมครับและการกล่าวปฏิญาณตนก็จะต้องเป็นการกล่าวปฏิญาณโดยการที่รู้และเข้าใจความหมายและสิ่งที่การกล่าวปฏิญาณตนได้สื่อถึง ใช่ไหมเราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่ฉันพูดออกไปคำมั่นสัญญาที่พูดออกไปเนี่ยพูดออกไปเนี่ยเพราะอะไรเพื่ออะไรและหมายถึงอะไรนั่นเองฉะนั้นการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จึงนับว่าเป็นถ้อยคำที่มีความประเสริฐมากที่สุดโดยเหตุนี้เนี่ยมีหะดีษอยู่บทหนึ่งนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัฟดอลุซิกริ การรำลึกถึงอัลลอฮ์ที่มีความประเสริฐที่สุดคือการกล่าวว่า ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวแบบไหนพี่น้อง ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวให้เราได้ยินคนเดียว ใช่ไหมไม่ใช่นั่งล้อมวงกันเป็นกลุ่มแล้วก็มาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาไม่ได้ หรือบางคนขี้เกียจหน่อยพวกตอริกะ ซูฟีเนี่ยขี้เกียจ ละหมาดก็ไม่อ่านละใช่ไหมเขาบอกว่าคนที่บรรลุถึงขั้นอะไรพี่น้องถึงขั้นที่เป็นวะลีแล้วเนี่ยของพวกซูฟีนะ ละหมาดฟารดูไม่ต้องอ่านแล้ววาญิบตกไปแล้วเพราะเขาเอามีหลักฐานนะ ไม่ใช่ไม่มีหลักฐานเอามาจากไหนเอามาจากกุรอานวะอาบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยะกีนเจ้าจงเคารพพระผู้เป็นเจ้าของเจ้าจนกระทั่งว่าความมั่นใจมาถึงเจ้าแล้วแปลว่าเมื่อเจ้ามั่นใจแล้วไม่ต้องเคารพอัลลอฮ์แล้วนะเขาเข้าใจแบบนั้นเขาถือว่าเขามั่นใจ รู้จักอัลลอฮ์แล้วเนี่ยเขาขึ้นไปหาอัลลอฮ์แล้วเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าได้พูดคุยกับอัลลอฮ์แล้วเนี่ยถอดจิตไปได้พวกซูฟีตะริกัตวะลีของเขาแอบอ้างใช่ไหมครับคราวนี้พอเขาเชื่อมั่นแบบนั้นแล้วเนี่ยไม่ละหมาดแล้วสิ ละหมาดก็ไม่อ่านแล้วสิถือศีลอดไม่ถือแล้วสิความดีไม่ต้องทำพอความดีไม่ต้องทำแล้วความชั่วทำได้ แล้วไม่ต้องสงสัยเลยว่ากลุ่มคนที่สกปรก แล้วก็น่าเกลียดแล้วก็ทำในเรื่องในสิ่งที่เป็นความผิดบาปโดยที่ไม่มีความละอายเนี่ย หนึ่งในนั้นก็คือพวกตอริกะซูฟีเพราะอะไรเพราะเขาถือว่าเขาไม่มีความผิดแล้ว รอซูลนะบรรดานบีบรรดารอซูลเป็นมะซูมนะ ได้รับการปกป้องจากการกระทำความผิดอัลลอฮฺตะอาลาปกป้องช่วยเหลือลบล้าง บรรดานบีและบรรดารอซูลยังไม่กระทำความผิดเลย ใช่ไหมแต่คนพวกนี้เนี่ยอ้างว่าตนเนี่ยได้รับการปกป้องแต่ทำความผิดด้วย แปลว่าต่อให้ทำก็ไม่มีความผิดไม่มีบาปเหมือนคนบางคนที่มีความเชื่อว่า หากว่าเรามีความเชื่อว่าอัลลอฮ์มีนะ นี่คนบ้านเรานะ คนตรงนี้แหละคือคนพังงาเนี่ยแถบนี้เนี่ย บางคลี บอดานแถวนี้ มีคนเคยถามผม บอกว่าอาจารย์ มีคนเขาเถียงกันเนี่ย ว่าถ้าหากว่าเราเชื่อว่าเรามีอัลลอฮ์ในใจแล้วนะทำความผิดอะไรก็ทำไปเลย ยาอัลลอฮ์นี่มันหนักกว่าอิบลิสอีกนะเนี่ย นี่หนักกว่าอิบลิสอีกนะ อิบลิสเนี่ยมันยังไม่ขนาดนี้นะ นี่มนุษย์เราเชื่อแบบนี้พี่น้องแบบใครล่ะแบบมุรญิอะห์ไง แปลว่าหากว่าเชื่อว่ามีอัลลอฮ์แล้วเนี่ยทำความผิดก็ทำอะไรก็ทำไปเลยอีหม่านไม่ลดแล้ว ไม่ส่งผลอะไรต่ออีหม่านของเราใช่ไหมครับฉะนั้นอันนี้เป็นอันตรายและสอนให้พวกเรารู้ว่าการที่พวกเราเป็นมุสลิมนั้นเราจำเป็นที่จะต้องยึดมั่นในหลักการของศาสนาดังนั้นเวลาที่เรารำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาก็จะต้องรำลึกด้วยกับถ้อยคำที่ศาสนาสอนและวิธีที่ศาสนาสอนใช่ไหมครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ของเราคนเดียวนั่นแหละไม่ต้องเสียงดังพวกตอริกัตเนี่ยฮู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 อะไรล่ะพี่น้องมาจากไหน พี่น้องมาจากไหนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ฮู ขี้เกียจไงฮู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 อย่างเดียวเลยถ้าต่างศาสนิกเขายังไม่ทำอะไรพิสดารแบบนี้เลย ใช่ไหมแต่พวกตอริกัตพวกซูฟีเนี่ยลักษณะแบบนี้แหละนะครับฉะนั้นมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับ ท่านรอซูลบอกว่าคอยรุดดุอา ดุอาอุยามิอาราฟะตะท่านรอซูลบอกดุอาที่ดีที่สุดนั่นคือการขอดุอาในวัน อาราฟะห์ ดุอาในวันใด จะมีความประเสริฐและมีความดีงามมากยิ่งไปกว่าดุอาในวันอาราฟะห์ไม่มีอีกแล้ว อ้าว แล้ว10 คืนสุดท้ายเนี่ยคือไลลาตุลกอดร์ อะไรล่ะแล้วคราวนี้เราจะทำยังไงล่ะใช่ไหมบางคนอธิบายเองอ๋อมันเป็นอย่างนั้นอ๋อมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ไหมครับไลลาตุลกอดร์คือช่วงเวลา กลางคืนแต่อาราฟะห์ช่วงเวลา กลางวันใช่ไหมครับแยกกันใช่ไหมครับไลลาตุลกอดร์นั่นคือกลางคืนแต่อาราฟะห์คือเวลาตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าจนกระทั่งถึงดวงอาทิตย์ตกในตอนเย็นดังนั้นการขอดุอาในช่วงเวลากลางวันที่ดีที่สุดประเสริฐที่สุดนั่นคือการขอดุอาในวันอาราฟะห์การทำความดีในวันอาราฟะห์แต่ท่านรอซูลสอนบอกว่าวะค็อยรุมากุลตุวะอะนะวันนบียูนะมินกับลีและสิ่งที่ฉันคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดานบีก่อนหน้าฉันต่างกล่าวกันในวันนั้นและเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ถูกกล่าวขึ้นในวันอาราฟะห์ แสดงว่าก่อนหน้ารอซูลมีการทำฮัจญ์ใช่ไหมมีวันอาราฟะห์ไหมมีนั่นคือการขอดุอาว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรเรากล่าวได้ไหม กล่าวได้ใช่ไหมครับรอซูลสอนให้เรากล่าวในตอนเช้า10ครั้งตอนเย็น10ครั้งใช่ไหมครับบางรายงานหะดีษบอกว่าตอนเช้า100ครั้ง ตอนเย็น ในตอนเช้าถึงตอนเย็นก็คือวันวันหนึ่ง100ครั้งส่วนหะดีษอีกบทนึงก็คือเช้า10ครั้งเย็น10ครั้งซึ่งใครกล่าวได้ อัลลอฮฺตะอาลาจะ บันทึกความดี ลบล้างความผิดยกฐานะให้แก่คนคนนั้นจะได้รับการปกป้องให้พ้นจากชัยฏอนในวันนั้น จะได้รับผลบุญเหมือนการปล่อยทาสให้เป็นไทยซึ่งทาสเนี้ยเป็น ลูกหลานของนบีอิสมาอีลด้วยแสดงว่าอะไรเป็นถ้อยคำที่มีความประเสริฐและจะไม่มีผู้ใดที่จะได้รับการตอบแทนในวันกิยามะห์ดียิ่งไปกว่าคนที่กล่าวถ้อยคำเหล่านี้ในทุกเช้าและทุกเย็นนอกจากคนที่กล่าวเหมือนกับเขา หรือคนที่กล่าวมากกว่าเขาแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลเลาะห์ตะอาลาจะตอบแทนใคร มากที่สุดเช่นบางดาวุฒมาชาอัลลอฮ์มาวันกิยามะห์มาเลยเก่าละอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ทุกวันเนี่ยเช้า10ครั้งเย็น10ครั้งหรือวันละ100ครั้งเนี่ยไม่มีใครอีกแล้วที่จะกล่าวได้จะได้รับผลบุญเหมือนบางดาวุฒในวันกิยามะห์ไม่มีแล้ว ใช่ไหมนอกจากคนอีกคนหนึ่งใช่ไหมติดมีดีมาโอ้กล่าวเหมือนกับบางดาวุฒเลย ใช่ไหมกล่าวเหมือนกับบางดาวุฒเลยได้ผลบุญเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าบางอาลีมากล่าวเยอะกว่า ผลบุญมากกว่าในวันกิยามะห์เรามองว่าโอ้สบาย สบาย สบายไม่ถามจริงๆถ้าหากว่าไม่ตั้งใจจริงๆไม่อดทนจริงๆเนี่ยกล่าวไม่ได้นะ บางคนบอกว่า10ครั้งโอ้ นี่ทำนี้หวาน ปอกกล้วยสบายสบายทำไมง่ายขนาดนั้นมันง่ายพี่น้องคิดนะแต่เวลาทำเนี่ยมันไม่ง่ายเพราะเวลาที่เราจะทำครั้งสองครั้งแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายแต่การที่เราจะรักษาให้เป็นประจำและสม่ำเสมอเนี่ยนั่นคือเรื่องยากนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับเรื่องของการกล่าวปฏิญาณตนนะครับในเป็นหลักการของศาสนาอิสลามประการแรกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้กันต่อว่ามีเนื้อหาอะไรต่อนะครับก็อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราพักสัก10นาที15นาทีแล้วก็เราขึ้นมาต่อนะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม